อ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้จะมาสอนอ่า ดูการอัปเดตแล้วก็มาดูว่าเวอร์ชั่น สองจุดสองจุดหก เนี่ย เขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ อ่ะ อันดับแรกที่ผมจะสอนนะครับ ก็คือดูว่าเขาอัปเดตตรงไหนนะครับ จะอยู่ตรงไอคอนตรงนี้นะครับ ไอคอนที่สองตรงนี้ อ่า New Feed นะครับ เป็นข้อความที่เกมเขาส่งมาเวลาเกมมันอัปเดตนะครับ อ่า ประมาณนี้ <coughs> โดยสังเกตว่าเวอร์ชั่น สองจุดสองจุดหก เนี่ย เขาจะเขียนว่า Enjoy Multi Doors and New Startup Zone ก็คือเขาจะอัปเดต ประตูที่ผู้โดยสารต้องขึ้นเนี่ย เป็นสองทาง ปกติ bus gate เวลาเราจอด bus gate เนี่ย มันจะมีแค่ประตูเดียวคือประตูหน้า แต่ตอนนี้เขาอัปเดตเป็นสองประตูแล้วนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังละ แล้วก็ Start Up ก็คือ Start เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน <coughs> ขออนุญาตเลือก เป็นออนไลน์แล้วกัน ออนไลน์มันสามารถเลือกเลขเกตได้นะครับ <coughs> โอเค สำหรับที่เขาอัปเดตสองประตูมาเนี่ย มันแค่เฉพาะ เอ สามแปดศูนย์ เท่านั้นนะครับ รุ่นอื่นเขายังไม่ได้อัปเดตมานะครับ มีแค่ เอ สามแปดศูนย์ ที่อัปเดตมา โอเค เดี๋ยวเรามาที่สุวรรณภูมินะครับ ใครอยากให้สอนเล่นหรือสอนอะไรก็คอมเมนต์ติชมมาได้เลยนะครับ เอ่อ รู้สึกว่า อ๋อ นี่นี่นี่ทุกคน อ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน สองจุดสองหก นี้นะครับ <coughs> อ่ามาละ นี่เลย อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดก่อน Ground System นะครับ กด Draw สังเกตว่าประตูเนี่ยมันจะเปิดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ประตูเนี่ยนะครับ เห็นไหม มันจะเปิดหน้าหลังเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีสองทางแบบนี้นะครับ รถบัสก็จะมีมาสองคัน นี่แบบนี้เลยนะครับ คาโก้ก็เหมือนเดิมนะ แล้วเขาก็บอกว่าการสตาร์ทอัพเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสตาร์ทอัพมันจะเป็นยังไง สตาร์ทอัพน่าจะเกี่ยวกับส่วน Engine นะ Engine มันอะเสียงมันน่าจะเปลี่ยนปะ หรือว่ามันจะช้าขึ้นหรือเปล่า ใช่ไหม ฟังจากเสียงมันก็ดู smooth smooth นะ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าส่วนสตาร์ทอัพเนี่ยเขาอัปเดตอะไรมา ผมลองสังเกตแล้วแต่ว่าหาจุดไม่เจอ น่าจะเกี่ยวกับสตาร์ทนานขึ้นนะ แต่ถ้าอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ในมาณที่นี้นะ <coughs> อันนี้คือการสตาร์ทอัพนะ ผมก็ยังสังเกตไม่ออกว่ามันมีอะไรแตกต่าง ใครมีความรู้ก็สามารถเข้ามาให้ความรู้ผมได้เหมือนกันนะนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำติชมและ ขอบคุณทุกท่านที่ก็ยังติดตามกันอยู่นะครับ ฝากติดตามช่องผมไปเรื่อยๆนะครับผมผมรู้สึกว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะสตาร์ทนานมากกว่าเมื่อก่อนนะ สตาร์ทนานมากกี่นาทีไม่รู้เมื่อกี้ ไม่ได้จับเวลา ประมาณหนึ่งนาทีอะ สตาร์ทเครื่องยนต์ หนึ่งนาทีสองนาทีเลยนะครับ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะทุกคน นี่ผมก็ไม่แน่ใจในส่วนนี้ ส่วนการ เล่นการอะไรก็ปกติเหมือนเดิม นะครับ ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนไป ในส่วนของ ตัวโมเดล เอ สามแปดศูนย์ เนี่ย สังเกตได้ว่า แต่ก่อนนี่มันจะเป็น มันจะเป็นจมูก จมูกแบบแปลกๆเนาะ แต่ตอนนี้เขา รีโนเวทโมเดล เอ สามแปดศูนย์ ใหม่แล้วนะครับ มันจะสมจริงสวยกว่าเดิมนะครับ แบบนี้ อ่า การเล่นการอะไรก็ปกติเหมือนเดิม การอัปเดตเวอร์ชั่น สองสองหก นี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอัปเดตอะไรมาอีกผมก็จะ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ชมแล้วก็ได้รับรู้ ข่าวล่วงหน้าได้นะครับ โอเค ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมแล้วก็ ขอบคุณทุกคำติชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ First Pilot และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม